สวัสดีค่ะนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับเทอม2นะคะในรายวิชาอาเซียนศึกษานะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาต่อจากเทอมแรกเลยนะคะเป็นประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับคำทักทายของประเทศเมียนมานะคะ นั่นก็คือมิงกะลาบานะคะ นักเรียนลองฝึกนะคะ ลองฝึกออกเสียงเนาะ สำหรับที่ตั้งประเทศเมียนมานะคะ ประเทศเมียนมาตั้งอยู่ติดกับอินเดีย จีน ไทย ลาว อ่าวเบงกอล และบังกลาเทศนะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเมืองหลวงนะคะ นั่นก็คือเนปิดอร์นะคะ สำหรับธงชาติประเทศเมียนมานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาดูภาพดาวกันนะคะ ดาว5แฉกนะคะ สีขาวหมายถึงสหภาพอันมั่นคงเป็นเอกภาพนะคะ ต่อไปพื้นธงสีเหลืองหมายถึงความสามัคคีและความเด็ดเดี่ยว พื้นธงสีเขียวหมายถึงสันติภาพ ความสงบ และความอุดมสมบูรณ์ พื้นธงสีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ความเข้มแข็งเด็ดขาดนะคะ อันนี้คือธงชาติประจำประเทศเมียนมานะคะ ต่อไปสถานที่สำคัญของประเทศเมียนมานั่นก็คือเจดีย์ชเวดากองนะคะ ตั้งอยู่บนเนินเขาเชิงกุตระนะคะ เมืองย่างกุ้งเป็นศาสนสถานนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะของประเทศเมียนมา นี่คือชุดประจำชาตินะคะ ผู้หญิงก็จะนุ่งผ้าถุงหรือผ้าซิ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็เสื้อนะคะ มีกระดุมหรือไม่มีกระดุมนะคะ อาจจะใส่เสื้อคลุมก็ได้นะคะสำหรับผู้ชายก็จะใส่สโลงนะคะ ก็จะเป็นเสื้อพื้นเมืองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผ้าโพกหัวนะคะ ต่อไปสกุลเงินนะคะจัดนะคะ ดอกไม้ประจำชาตินะคะ นั่นก็คือดอกประดู่นะคะ สีเหลืองอร่ามเลย สัตว์ประจำชาตินะคะ นั่นก็คือเสือโคร่งหรือลายพานกรนะคะ ขออภัยค่ะ ลายพาดกรนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนความรู้กันนะคะ ว่านักเรียนจำได้หรือไม่ที่มิสพูดไปเมื่อกี้นะคะ ช่วยตอบด้วยนะคะ อันนี้คืออะไรคะ ตอบได้ไหมเอ่ย ดอกอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ดอกประดู่ อันที่สอง อันนี้คือธงชาติ ประเทศเมียนมา ต่อไป อันนี้คืออะไรคะ อะไรเอ่ย ตอบดังๆ ถูกต้องค่ะ เจดีชขออภัยค่ะ เจดีชเวดากองนะคะ ต่อไปอันนี้คือสัตว์ประจำชาติเมียนมานั่นเองนะคะ หรือเสือโคร่งเนาะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องพร้อมวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ นักเรียนสามารถตกแต่งได้เลยนะคะ อันที่มิสชี้ลูกศรไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีธงชาติเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับสิ่งตกแต่งนักเรียนสามารถวาดอะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนชอบลงไปได้เต็มที่เลย อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ถ้าไม่ระบายสีมิสขอหักคะแนนด้วยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันเพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ